ก็โอเคนะผมกลับสิกันด้วยนะที่ผม NamoOk Game นะผมก็ อาจจะเห็นว่าเป็นหน้าจอโล่งๆนะ แต่จริงผมก็ถอดโทรศัพท์ออกมานั่นแหละ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นชุดเมาส์ gaming keyboard หรืออะไรสักอย่างก็มันไม่ใช่ gaming keyboard นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดราคาถูกนะผม ก็ได้มาในราคา170กว่าบาทเนาะ172หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะนี่ บอกเลยว่าอันนี้แบบโง่ๆเลยนะผม แต่พระเอกของเราอยู่ที่ตัวนี้นะผมนะ นี่เดี๋ยวผมขอถอด ไอ้สายออกมาก่อนนั่น เห็นดีไหมด้วยอะไป เดี๋ยวขอไปถอดแป๊บนึงนะ ก็พระเอกของเราคือเจ้าสิ่งนี้เลยนะผมนี่ USB hub นั่นเอง เดี๋ยวไปเอาตัวกล่องมาแป๊บหนึ่งโอเค ชึบ นี่นะผมเป็นตัวกล่องของเขาเนาะก็ส่งมาจากประเทศจีนนั่นแหละ Made in China เลยทีเดียว เขาก็เขียนบอกนะว่า Made in China แต่ใช้ดีอยู่นะผมถือว่าโอ้แบรนด์นี้ถือว่าดี เลย ก็ใช้มันบอกว่า for Nintendo Switch ซึ่งผมไม่รู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าNintendo Switch มันเป็น Type C เนาะก็ลองเอาไปใช้ดูกันนะผมไม่รู้นะ เนี่ยมันมีช่อง HDMI นะผมรุ่นที่ผมซื้อมาเนาะ นี่ ถือว่าเบานะ มันไม่ได้หนักอะไรมากนะผมเบามากๆเลย ก็พอร์ตที่มีก็จะมี USB A เนาะ USB A แล้วก็ Type C พอร์ต HDMI แล้วก็ตัวอ่าน SD card เนาะ SD card reader เป็น ตัวแบบว่าเป็นของกล้องแล้วก็ตัวเมมโทรศัพท์เนาะก็ใช้ได้นั่นแหละ ผมไม่รู้มันเอาไปใช้กับ Nintendo Switch ได้จริงหรือเปล่านะ แต่ USB A จะไปต่ออะไรถามจริงนะ ถ้าซื้อมา ถ้าเป็นผมนะ ผมก็ไม่ใช้กับไอตัวไอ Note 9นั่นแหละ Note 9 Note 20 Note 10 Note 20เนาะ ก็เซตที่ผมเตรียมไว้ก็จะเป็นเซตคีย์บอร์ดแล้วก็จอทีวีโล่งๆนะผม คือมันเป็นจอหนึ่งก็ได้เนาะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจอทีวีนะ แต่อันนี้คือผมสมมุติว่าให้แล้วกันว่าผมไม่มีจออื่นละ เนาะ ก็มันจะรกๆนิดหนึ่งเพราะว่าคือผมจริงนั่งดูคลิป ของ 69 Podcast นะผม <laughs> สนุกเกิน คือผมนั่งปั่นงานด้วยแหละตอนเช้านี้โน้ตบุ๊กผมก็มาอยู่ด้านข้าง ตอนผมจะเก็บผมจะยกคีย์บอร์ดขึ้นมาวางไว้ทับตรงโน้ตบุ๊กนะครับผมเนาะ เพราะ space ผมมีแค่โต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะเดียวไงแต่ผมอยากให้ซัมซุงเข้ามาสปอนผมนะโน้ต20จะได้โน้ต20มากเลยตอนนั้น <laughs> แต่ไม่มีตังค์ซื้อเนาะ ก็โน้ต9ผมก็ซื้อมามือสองด้วยแหละ ถ้าใครได้ดูคลิปเนาะ นี่ ก็นี่เลยอ่ะพระเอกของวันนี้เนาะ ถือว่า Made in China ก็อันนี้ถือว่าดีอยู่นะ ผมว่าวัสดุ มันไม่ใช่เหล็กอ่ะ มันเหมือนไอ้สแตนเลสอะสแตนเลสมาเคลือบใส่เฉยๆแบบว่าทำให้มันหนา คือผมไม่รู้ว่าไส้ในมันเป็นยังไงนะ ผมไม่อยากแงะด้วยไม่มันไม่คุ้มเพราะว่าซื้ออันนี้ซื้อมาแพงอยู่นะผม200กว่าบาท เนาะ ก็เดี๋ยวเราไป เชื่อมต่อเป็น Samsung DeX เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ผมจะใช้ก็เนาะเดี๋ยวผมต่อทีละพอร์ตให้ดูเลยล้านเนาะ อันนี้ USB Type C เนาะ Type C มันดีนะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเนาะก็เสียบเข้ารูชาร์จได้เลยครับผม แต่เสียบยากนิดนึงผมถือมือเดียวอะ ขาตั้งกล้องก็มีนะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ ก็ได้ไอ้ขาตั้งกล้องเวนนั่นก็อยู่ตรงนั้นนะผมเนาะ จริงผมจะถ่ายรีวิวตอนชาร์จแล้วแต่ว่าผมลืมไงผมปั่นงานซะเพลินเลย ชึบ นี่ แล้วจะมีไฟสีเขียวขึ้นมานะ ไม่ต้องชาร์จก็ได้นะผม ถ้าไม่จำเป็นนะ แต่ว่าก็นั่นแหละ ใครอยากชาร์จแบตก็เสียบไว้ เนาะ นี่สายแล้ววะ อ๋อ เมาส์ใช่ไหม ก็ลองเสียบไปเลยนะแล้วกันนะครับผมเนาะ อันนี้เป็น USB Type A to Type A เนาะ ก็ผมจะใส่ USB A ก่อนก็คือเมาส์ของผมนั่นแหละ ชึบ ติดเรียบร้อย ต่อจากนั้นก็คีย์บอร์ด โอเค แล้วก็เหลือสุดท้ายครับผมก็คือโทรศัพท์ผมนั่นแหละ อ๋อ เหลือ HDMI อีกอันนึง แต่ HDMI ผมซื้อมาสั้นเกิน <laughs> แต่อยากได้โน้ต20 มากเลย อยากเอามาลองรีวิวอ่ะ เพราะโน้ต20 คือเป็นมือถือที่ผมชอบที่สุดละ ในบรรดาซีรีส์ของ ตัว โน้ตเนาะ คือโน้ต20 มันครบครันทุกอย่างเลยสำหรับการจดโน้ตทำนู่นทำนี่ ซึ่งผมซื้อมาผมเอาไว้เล่นเกม แล้วก็ไว้ทำงานด้วยนะผมโน้ต9 แต่ว่าตอนนี้ก็มานั่งดู YouTube นะแทนโน้ตบุ๊กไปก่อนเพราะขี้เกียจเปิดเนาะมันยุ่งยากน่ารำคาญ ชึบ ผมใส่ยากเดี๋ยว ผมจะใส่ไว้ให้ดูแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บหนึ่งนะ โอเค แล้วผมก็ประกอบกับเป็นรูปร่างเหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็นี่เลยก็จะเห็นได้ว่านั่นแหละ แต่ว่าผมเป็นตัวนั่นอ่ะ HDMI ผมสั้นมันเมตรหนึ่งอ่ะ เมตรหนึ่งก็คือจากข้างหลังจอมาถึงนี่ เมตรหนึ่งพอดีเป๊ะ <laughs> อย่างเซ็งเลยผมลุงนี้ผมซื้อ2 เมตรดีกว่า2 เมตร4 เมตรดีกว่านะผม ก็นี่เลยเนาะ ก็หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้ผมซื้อเป็นตัว ก็นั่นแหละรองรับ 4K ด้วยนะเขาบอก 8 Channel Digital Audio ก็คือ 4K นั่นแหละ เนี่ยรองรับ 4K Ultra HD ด้วย ผมไม่รู้รองรับได้ถึงขนาดนั้นหรือเปล่านะ นี่ คือรองรับการอ่านตัว USB 3.0 5 กิกเลยทีเดียว 5 กิกถือว่าเยอะอยู่นะผมเยอะในระดับหนึ่งนะ ถ้าเป็นยุคนี้ แต่ยุคนี้ก็สัก10 กิกก็ นั่นแหละ กำลังดี ก็ใช้ได้ทั้ง PC พวกโน้ตบุ๊กที่มีตัว Type C อ่ะมันใช้ได้เนาะ โน้ตบุ๊กหรือไอ้ Mac ไอ้ของ Apple นะผมโน้ตบุ๊ก Apple เนาะก็ใช้ได้ หรือโทรศัพท์อันไหนที่เครื่องไหนที่รองรับไอตัว HDMI จริงมันรองรับ Type C ก็ใช้ได้แล้วแต่แค่ว่าถ้าเป็นมอนิเตอร์ปกติมันไม่ได้เข้าอยู่ในโหมด Samsung DeX เนาะแต่อันนี้วันนี้ผมมารีวิว Samsung DeX ด้วยเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ใช้อยู่ประจำตอนเล่นเกมแบบตอนแบบว่าอยากเล่นเกมอะ แต่ก็คือขี้เกียจเปิดโน้ตบุ๊กเพราะว่ามันต้องแชร์ hotspot ใช่ไหมล่ะผมก็เลยเอาเนี่ยจบ ได้ชาร์จแบตไปด้วยได้ ทั้งชาร์จแบตแล้วก็ได้มาแบบว่าพิมพ์คีย์บอร์ดหรืออยากเล่น Minecraft ก็พี่นั่งเล่นเนี่ยตรงเนี้ยผมก็จะแบ่งจอเนาะ เดี๋ยวไปอยู่ใน Samsung DeX กันเลยดีกว่า ก็โอเคนะผมเนาะ คือตัว Samsung DeX ตอนนี้ของผมไม่เห็นเว้ย ว่ามันกำลังบันทึกหน้าจออยู่เนาะ แต่ว่าไอ้ไม่ใช่ตัว Samsung DeX นี่ตัว HDMI นะผมมันมองไม่เห็นว่ากำลังบันทึกหน้าจออยู่นะผม ก็อันนี้ผมใส่หูฟังเนาะเพื่อไม่ให้เสียงลมเข้าเยอะเนาะ ก็ตอนนี้คือเมาส์ควบคุมได้แบบอิสระนะผม แต่ว่าถ้าผมกดเข้าไปในโหมด Samsung DeX มันจะไม่ได้เว้ย คือถ้าผมกดเข้าไปปุ๊บ ทุกคนจะเห็นปกตินะผมก็คือจะเห็นหน้าจอโล่งๆก็คือหน้าจอโทรศัพท์แบบโล่งๆแต่ว่าเมาส์ผมหายไปละเห็นปะ คือเมาส์ผมจะไปอยู่ในโหมดหนึ่งแทนเดี๋ยวผมตัดไปอีกโหมดหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมโหมด Samsung DeX เนาะ ก็โอเคนะครับผมอีกแล้วเนาะ คือเมื่อกี้อัดไปแล้วเว้ยแล้วไฟล์แม่งเสีย พอดีผมก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ก็นี่คือตัว Samsung DeX เนาะ ก็คือผมต้องมานั่งอัดใหม่เนี่ยไฟล์มันเสีย คือไฟล์ Omlet มันอัดแล้วมันหายอ่ะผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเนาะก็ไอโปรแกรมที่เปิดได้ก็เปิดได้หมดเลยเนาะ YouTube ก็เปิดได้ นะผมเนี่ย Play Store ยังเปิดได้นะผม ยังไปนั่งหาโปรแกรมอยู่เลย ซึ่งก็ไม่มีตัวไหนถูกใจเท่า Omlet แล้วล่ะตั้งแต่บันทึกมา ก็นี่นะผมเนาะเกมก็เปิดได้นะ เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างเป็น Minecraft นั่น เราสามารถควบคุมได้แบบปกติแบบ 100% เลยนะผม ไม่ใช่แบบ 100% ดิแบบ ควบคุมได้ปกติเหมือนเล่นในคอมอ่ะ เดี๋ยวผมลองเป็นตัวอย่างแล้วนะ อันนี้คือการเดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวอย่างให้แล้วกันเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่คิดจะซื้อตัว แล้วทำไมตัวละครกูเป็นสตีฟวะเนี่ย What How ก็ตัวละครตัวนี้ใช่ออกมาเดี๋ยวไม่ใช่สตีฟ เดี๋ยวไม่ใช่สตีฟเว้ย เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูนั่นอ่ะ อันนี้คือถ้าไม่เปิดโปรแกรมอื่นมันจะดีอยู่นะสำหรับตัวโน้ต9แต่ว่าผมไม่รู้ว่าโน้ต20โน้ต10มันดี กว่าแค่ไหนนะ เพราะว่าผมรอให้เขา spawn อยู่ก็เนี่ยมันไม่ค่อยกระตุกแล้วกัน ดูจากการที่กดมาแบบนี้ โอ้จะมีตัวเกมใหม่เข้ามา เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเนาะมีแอนิเมชันมีนู่นมีนี่นะผมอ่ะเดี๋ยวผมเกม select ให้เป็น SkyWars แล้วเล่นง่ายๆอ่ะ no team ด้วย ก็นี่เนาะ คือ Minecraft ควบคุมเมาส์ได้แบบปกติแบบเราแบบอิสระเลยนะผม แต่ถ้าเปิดตัวโปรแกรม YouTube ไปด้วยมันก็จะกระตุกเนาะผมไม่แนะนำให้เปิดไปด้วยเนาะตอนเล่น นะครับผม คือผมอยากได้โน้ต20มาถ้า Samsung ใจดีก็สปอนเข้ามาได้นะผม นี่ผมใช้โน้ต9มาก็2เดือนกว่า เอ๊ะน่าจะ 3-4 เดือนแล้ว ก็ตอนนี้คือกดเมาส์กดคีย์บอร์ดก็แบบเต็มที่นะผม ก็เดี๋ยวผมรีบเล่นให้จบเลยละกันมา คือคนเล่นในโทรศัพท์เขาถือว่าคนเขาเก่งทุกคนนะผมนับถือเลย คือมีคนเล่นในโทรศัพท์แล้วก็ฆ่าผมได้นะผมคือแบบเป็นอะไรที่ Amazing มาก อือหือรองเท้าเลยเว้ยเฮ้ย บ้านรวยรองเท้าเนี่ย เฮ้ย โคตรลัคกี้เลยรองเท้าออกมา มีคนโดดมาหาผมนะผมแต่ว่าเดี๋ยว อ๋อเขาตกไปละ โอเค งั้นผมโดดไปตรงนู้นดีกว่าไปจะได้เล่นง่ายหน่อย What โอ้โหไม่ถึงเจริญ อ่ะต่อบล็อกไปแล้วนะครับผมนะ คืออันนี้คือผมใช้เมาส์แบบควบคุมแบบ 100% เลยนะ เมาส์กับคีย์บอร์ด จะได้โน้ต20มากกว่าเพราะไอตัว Exynos 9810นี่ผมก็ไม่ไหวจริงๆบางทีมันกระตุกนะผม คือตอนนี้เล่น ROV ก็เริ่มกระตุกกระตุกหน่อยๆแล้วแต่ว่าพอเล่นได้อยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าผมต้องเปลี่ยนเครื่องอีกทีตอนไหนนะ แต่ผมพยายามใช้โน้ต9ให้คุ้มที่สุดเท่าที่จะใช้ได้แล้วนะผมแต่ถ้า Samsung ใจดีก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่จะ ให้โน้ต20มา <laughs> โอเคดาบเพชร อ๋อ โอเควิ่งไป เราอย่าได้ไปสนใจเราเอาแค่มาเอาบล็อกเฉยๆอ๋อ ไปแล้วกู ผมก็จะต่อบล็อกแบบขี้โกงขี้โกงไปเลยแล้วกันนะครับผม อุ้ย แสดงว่าคนนี้เขาเก่งอยู่ แล้วก็ต่อบล็อกเอาไปเลยดีกว่า อุ้ยแต่ <laughs> ผมบอกเลยคือคนเล่นในโทรศัพท์ถือว่าเขาเล่นเก่งมากๆเลยนะผมนับถือ เนี่ยผมพยายามจะต่อบล็อกให้มันออกมาแบบว่าง่ายๆนะผมแต่มันต่อยาก เนี่ยผมทำได้แค่นี้จริงๆ คือบางคนเขาก็เล่นในโทรศัพท์แบบโคตรเซียนนะผมก็ไม่ถนัดเนาะเนี่ยผมตาย อันนี้ศพผมแน่นอนชัวร์ ก็นั่นแหละนะผมเนาะการเล่นเกมก็ประมาณนี้ละเกมที่รองรับเมาส์กับคีย์บอร์ดแบบเต็มที่นะ ที่ผมแนะนำส่วนเกม RoV ถือว่าไม่เหมาะนะผมถ้าไม่หาโปรแกรมที่แบบว่ามัน ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดได้ มาช่วย คุณก็จะเล่นไม่ได้ แต่ผมอยากให้น้องเขามาทำตัวกับเกี่ยวกับโปรแกรมพวกนี้นะ เพราะว่าผมก็อยากใช้ในโทรศัพท์ คือยิ่งเป็น Samsung DeX แล้วมันยิ่งแบบลำบากนะ พอมาเล่น RoV แล้วแบบว่าต้องยังจะเอานิ้วไปกด skill อีก บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ไม่คุ้มมาก เนี่ยคนที่เขาเล่นเก่ง แต่ผมก็ไม่คิดว่าดาบชาร์จเนี่ยมันจะแรงขนาดนี้นะ ก็ประมาณนี้ลั่นเนาะ ส่วน YouTube ถามว่าเปิดวิดีโอได้ไหมก็เปิดได้ ตอนเราเล่นเกมเราก็เปิดตัว Minecraft ไปเลยก็ได้นะผมเนี่ย เปิดไปคนละครึ่งก็ได้ เดี๋ยวยอจอตรงนี้มาฟึบ ไหนแล้วก็เปิดคลิปพี่
ได้อยู่นะ
เนี่ยแล้วก็เปิดแล้วก็เล่นได้นะผม หรือผมจะนั่งแบบทำงานใช่ไหมผมอยากแบบว่านั่ง present สมมติว่าผมมีหน้าที่ present เนาะพรุ่งนี้สมมติว่า อยู่ๆครูโยนงานมาให้ present ปึ๊บ อยู่ๆครู เอางานมาให้ present นะผมสมมติว่า เดี๋ยวเปิดเป็นตัวนี้นะผมเต็มจอ นี่มันก็จะเต็มจอให้เนาะแต่ผมดึงปากกา S Pen ออกมาด้วยลั่นเพราะว่า จุดเด่นก็คือปากกา S Pen นั่นแหละ ก็สมมติว่าผมจะกดไปเนาะฟึบ ก็เขียนอัลกอริทึมแบบ flowchart เนาะการเขียนอัลกอริทึมแบบ flowchart ปึ๊บ นี่ความหมายของ flowchart นะผม คือการแสดงขั้นตอนการทำงานโดยใช้สัญลักษณ์รูปแบบเป็นตัวสื่อความหมายรูปแบบแต่ละรูปจะมีความหมายเฉพาะตัวและใช้ ลูกศรทำกำหนดทิศทางการทำงานในแต่ละขั้นตอน ปึ๊บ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  present เสร็จแล้วก็มีคำถามเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากถามตรงไหนก็ถามมาได้เลยครับก็สมมติว่าผมก็กดย้อนกลับให้เขาได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะผมโน้ต9อ่ะ ผมอยากได้โน้ต20มากกว่า แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะอันนี้ผมก็ซื้อมือสองมาด้วยนะผมเนาะ ก็สำหรับใครที่ไปดูคลิปนั้นมาเนาะ ถือว่า Note 9 ถือว่ายังใช้ดีอยู่นะในปีนี้ แต่ว่าปีหน้าก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อโทรศัพท์ก็ซื้อของปีนี้ไปเลยก็ได้นะผม จะเป็นของ Samsung หรือค่ายอื่นก็ได้เนาะ แต่ผมอวย Samsung ที่สุดแล้ว Samsung เป็นผู้นำเทรนด์เนาะในการใช้โทรศัพท์ที่มีปากกา คือผมเห็นโน้ตผมเคยใช้โน้ต2นะ โน้ต2ก็ทำให้ผมว้าวแล้วแค่มีปากกามาแล้วก็มีตัว แต่ว่าหน้าจอแยกไอ้ไม่ใช่ไอ้แชร์หน้าจอขึ้นจอโทรทัศน์อะไรพวกเนี้ยถือว่าสุดยอดนะผม คือผมชอบในการที่แบบว่าเขาปากกามาใช้งานกับโทรศัพท์ได้แล้วมันเข้ากันด้วย คือตอนแรกผมก็คิดว่ามีปากกาไว้ทำไมวะ นะมีแล้วไม่ได้ใช้อะ มีแล้วมาจดเขียนเหรอ ผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้ในการจดเขียนอะไรเลยนะปากกา แต่พอมาเป็นโน้ต9ถือว่าเขาเปลี่ยน การใช้งานของโน้ต9ไปเลยนะผม มันทำให้โน้ต9มันเป็นมากกว่า โทรศัพท์ที่มีปากกา คือมันเป็นมากกว่านั้นไง เนี่ย Samsung Note คือผมก็ไม่ได้ใช้ในการวาดเขียนนะ ผมใช้ในการจดนู่นจดนี่ กะเพราหมูกรอบตะปู2 3อย่างละโลเหลือพวกนี้ผมใช้ในการจดเขียนมากกว่าเนี่ยหรือจะเป็นการโหลดเพลงหรือติ๊กเพลงให้เพื่อนนะผมก็มา ทำไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะผม อันนี้คือเพื่อนของผมมันลองไปวาดรูปเล่น คือผมก็ไม่รู้มันตั้งใจวาดหรือไม่ตั้งใจวาดนะ เนี่ยผมเอามานั่งจดนู่นจดนี่ถือว่ามีประโยชน์นะ แต่ผมไม่สามารถจดเป็นลายมือได้เพราะผมไม่ถนัดปากกาโน้ตเลย นะผมเดี๋ยวผมจะเปิดKineMaster ผมจะตัดต่อวิดีโอหรืออะไรผมก็กดซูมได้อะแต่ว่าตัวนี้นั่นผมต้องกดซูมแบบเต็มจอเอานี่ นะผมประมาณนี้เนาะ มันก็ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่รู้จะ present ยังไงละนั่นแหละ RV เปิดได้ YouTube เปิดได้ เปิดได้สูงสุด5โปรแกรมแล้วนะเดี๋ยวผมลองเปิดนะแต่ละโปรแกรมให้ แกลเลอรี่ก็ได้ Discord ก็ได้ อินเทอร์เน็ตก็ได้ไป นี่คือสามารถเปิดได้สูงสุด5โปรแกรมนะสำหรับ Note 9 ส่วน Note 10 ก็ประมาณเพิ่มมาอีกสักประมาณ10โปรแกรม แล้วก็ Note 20 ผมก็ไม่รู้นะ แต่ Note 20 รู้สึกว่าจะเปิดได้10โปรแกรมเหมือนกันมั้ง หรือแอปนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ลั่นเนาะ แต่ถ้าเปิดแล้ว Note 9 มันจะร้อนง่ายมากเลยนะผมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ มันอันตราย ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เอาน้ำโค้กมาฝาก
ไลน์ก็เปิดได้ หรือโปรแกรมอะไรพวกYouTube หรืออะไรพวกหรือกล้องถ่ายรูปก็เปิดได้นะผม นี่แต่จะเห็นว่าเป็นกล้องหน้าเพียวๆอันนี้คือนี่ปากกาเพนที่ผมดึงออกมาเนาะ ก็จริงอยากได้โน้ต20มากตอนนี้ <laughs> แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อเนาะผมจะ นี่คือหน้าตาของผมเนาะ ทุ <laughs> กวันนี้ สมมติว่าผมจะกดสลับเดี๋ยวผมกดปากกาเพนเนาะซึบ นี่เรียบร้อยนะผมเนาะนี่คือตามที่เห็นเลยมันสามารถมาเป็นจอมอนิเตอร์ได้นะกดเต็มจอปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สมมติว่าผมอยาก present แบบว่าผมเอาอันเนี้ยไปต่อ กับอย่างอื่นอะแล้วผมเปิดกล้องแล้วผมใช้ตัว Samsung DeX เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ ผม present ได้อันนี้คือเตียงนอนของผมนู่นนี่นั่นเนาะหรือจะสลับมากล้องหน้านะผม แต่เฟรมมันตกเพราะว่าคือตอนนี้มันตอนกลางคืนเนาะ ตอนนี้ผมใส่หูฟังอยู่เนาะเพื่อการที่ว่าไม่โดนพัดลมตรงเนี้ย เนาะ <laughs> มันลำบากนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละ ก็จะเห็นนะว่าประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เต็มจอ ผมสามารถมองได้นะ นั่นคือเหมือนจอมอนิเตอร์ตัวที่2เลย ก็นั่นแหละข้อดีของ Samsung DeX มันก็ทำอะไรได้หลายอย่างนะผมเนาะ ประมาณนี้ละกัน ถ่ายอะไรมานานแล้วก็เหนื่อยเนาะวันนี้ก็ถ่ายไป take 2 take เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลงพรุ่งนี้นั่นแหละถ้าไม่เห็นก็นะรู้เรื่องนะครับผมโอเคครับบายครับ